สวัสดีครับ วันนี้ เนาะจะพาน้องอายไป ครับสวัสดีครับพาน้องอายไปหาพลายบัวบานนะครับ ไป ที่บ้านของพลายบัวบานครับ ตอนนี้เราก็เดินผ่านวัดป่าอาเจียงนะครับ เป็นวัดป่า ของหมู่บ้านฉางนะครับ ครับ น้องอายก็เดินไปเรื่อยๆครับ ไปหาดารา ของ เรานะครับ ที่แสดงเรื่องต้มยำกุ้งครับ ที่แสดงคู่กับจ่าพนมครับผม ไป น้องอายก็จะเดินเร็วนะครับ นี่ครับ อากาศตอนนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับก็จะ ครับ ก็จะแวะกินน้ำก่อนครับ เพื่อให้เขามีแรงครับผม ตอนนี้ก็มาถึง บ้านพักของพลายบัวบานนะครับ อันนี้ก็เป็นครอบครัวของ พลายบัวบานครับ ก็จะมีอยู่หลายเชือกครับ น้องอายก็ยังยืนรอครับ ตอนนี้ไม่เห็นพลายบัวบานครับ ไม่รู้ไป ผูกไว้ที่ไหนครับ ก็เราเห็นแต่ช้างเล็กครับ ก็เป็นช้าง ของ ครอบครัวของบัวบานครับผม ก็จะมีอยู่ 6 เชือกด้วยกันนะครับ น้องอายก็ยังยืน กินอ้อยอยู่นะครับ ยังรอ พลายบัวบานอยู่ครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่เห็น บัวบานครับ ไม่รู้จะ ควานเอาไปปลูกไหนครับ น้องอายต่อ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 ยที่หน้า เป็นฮะเป็นกูจ้างตัวตัว เออ อายก็กินอ้อยรอไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะพบกับช่องพังน้องอาย Channel นะคะวันนี้ พ่อควานก็พาน้องอายมาเยี่ยม น้องบัวบานนะคะ
ลูกมันโยม เอาพระเอกก็โยนมา
คนอื่นมาไม่ได้เลยนี่ครับโยนนี่มาใส่หลังพ่อ โอ้ยคนอื่นมาประมาณว่าให้มาคารวะบัวบานก่อน บัวบานก็เลยเดิน สวัสดีนะฮะ คุณป้าป้อมนะคุณเกียว ไอ้ที หลายๆท่านที่เป็นไลฟ์ หลายบาทหลายแรก คือ ดูที่แล้วครับ ยายมาเที่ยวมันดีใจแล้วเราจะมาคุยอะไรไม่ธรรมดา เราถึงลมก็เลย
นี่ก็คือบ้านของบัวขาวนะคะพลายบัวบาน สวัสดีค่ะพบกับช่องพังน้องอาย Channel นะคะ
แย่งเรามา
วันนี้ พังน้องอายก็
เฮ้ยลูกไป
มาเยี่ยมพ่อพลาย
นี่ลูกท้องแล้ว
ลูกสองแล้ว
มันยังเอาไปในตัวปูมันยังไม่กิน
อ๋อลูกที่ใครลูก
วันนี้พ่อควาน กับแม่ควานมาเยี่ยมพลายบัวบานนะคะ
ฮะ
ที่ได้ลูกกับ
เนี่ยนะครับนะ
ลูกมันอยู่ไหน
ลูกมันอยู่ไหน
โลกนะ
เออนะ
ลูกเสีย
โลก
ลูกตัวเนี่ย
ตาย
ตายตัวนึง
กับตายสอง
ตายแล้ว ตายแล้วสองนะครับ
นี่แหละครับ
ทำไมตายทำไมตาย
เอาไปเลย
เขาป่วยเป็นนั่นนี่นะเป็นอะไรเป็น ที่ก่อนที่มันไปกันข้าหลา
พัทยา
สบายดี มีลูกพอดี คนไม่ไปก่อนเนาะมาแม่
ครับ เราก็มาเยี่ยม บ้านพลายบัวบานก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ จะมีครับเราช้างตกงานครับ ก็มาด้วยกัน3เชือกนะครับวันนี้ ข้างหลังครับ หลังจะเป็นน้องสุพจน์ครับ นี่ก็เป็น ยายบัวลอยครับ มันก็จะเป็นเพื่อนช้างที่ แต่ช้างที่เขาจะทำงานอยู่ที่ ศูนย์ คดอาณาจักรครับ จะมีลูกช้างครับช้าง ก็ยังนอนหลับอยู่กับแม่อยู่นะครับ หลับสบายเลยครับ นี่อากาศไม่ค่อยร้อนนะครับ เอ้ยโอ้ย ยายก็เดินไปเรื่อยๆครับ พาน้องอาย แวะไปหาพ่อโชคชัยแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็เป็นน้องพลอยครับ พ่อโชคชัยของเราครับ ไปเฮ้า